โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมหมูตู้ชาแนลนะครับผมแล้วก็กลับมานะครับผมกับดันเจี้ยนใหม่รายอาทิตย์นะครับนี่ดันเข้ามาแล้วนะครับเป็นดันน้ําแข็งนะฮะอยู่ในระดับฮาร์ดด้วยนะครับทุกคนห้องเนี่ยไม่ยากเลยนะครับยากที่กับดักอย่างเดียวนะครับจากที่ผมไปสํารวจมาคร่าวๆนะฮะ สำหรับของเทคที่เขาแจกในดันนี้นะครับก็จะมีเทคลายโฟนนะฮะเทคสลิปปิ้งพอร์ตนะครับผมแล้วก็หมวกเทคนะฮะแล้วก็เป็นเสื้อเทคนั่นเองน่ครับโอเคเราไปเจอกันในดันเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในดันแล้วนะแล้วก็วันนี้นะครับผมได้นำนะฮะนี่ยาเขียวมาด้วยนะฮะเอาไว้สําหรับอะไรนะฮะเอาไว้สําหรับห้องทูดอนเนาะเราจะได้ไม่ต้องกินยาสลบแบบปมเกลือกันอยู่นะเออก็คือกินขวดเดียวเนี่ยอยู่ได้ทั้งห้องนะครับแล้วก็ทูดอนสาหรับดันนี้ก็ เป็นห้องทูดอนธรรมดานะไม่ได้ลดเกาะร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ยาที่นํามาไม่เป็นยาสามัญประจําบ้านนะครับผมนั่นแหละผมเป็นพวกพวกยาเยอะนะครับเป็นเป็นคนติดยานะ <c oughs> โอเคครับแล้วก็ชุดเกราะนะครับก็จะมีชุดเกราะเหล็ก2นะเทคหนึ่งนี่ครับเกราะเหล็กเนี่ยค่าเมื่อรวมๆกัอยู่ที่หกพันกว่านะฮะส่วนชุดเกราะเทคเนี่ยอยู่ประมาณ4000กว่านะครับผมนะี่มีคนถามมานะว่าเออมันประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณนี้นะครับแต่นะครับผมเน้นเรื่องเออ่ เขาเรียกว่าค่าความทนทานนะครับของผมเนี่ยอย่างชุดกเกาะเหล็กเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 1, 9, 2, พันเาถึงสองพกว่านะครับผมเอ๊สำหรับบุตอนก็ใช้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปลงนะแต่ก็ไม่ได้ลงทุกห้องนะอาจจะเน้นกันหน่อยนะครับเพราะว่าห้องมันเยอะนะครับโอเคห้องแรกเราไปจ่ายกันเลยนะครับสําหรับโดโด,โดรถเกาะนะครับผมเอ้ยไม่ใช่รถเกาะเนิบขาอ่านยังไงรถเกาะปะโท มาเลยนะครับสาหรับห้องนี้ก็ไม่ยากนะคือวิ่งฟันนะครับผมจะใช้แบบปุ๊บนี่นะครับผมฟันเข้าไปมันก็จะตายเลยนะโบกเขาให้แล้วก็โดดถอยหลังนะครับผมฟันตาย2ครับผมโอ้โหแล้วเฮ้ยตัวสุดท้ายหลงมาไงเนี่ยเออมานะครับสาหรับห้องนี้ก็กว้างหน่อยนะเออกว้างมากเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะวิ่งมาหาเราเองเนาะแต่ว่าผมจะไม่รอให้มันวิ่งมาผมก็จะวิ่งเข้าไปฟันอย่างนี้แหละไอมา ก็คือวิ่งเฉียงๆนะครับมันจะตีเราไม่ค่อยโดนเอาเพิ่งพูดว่าตีไม่โดนโดนไปแล้วนะฮะอ่ะจัดไปนะครับผมโอเคนะฮะปึ๊บปึ๊บสำหรับห้องนี้ก็ไม่ยากนะครับทุกคนอี๋นะครับก็แค่ฟันมันฟันมันนะครับผมสำหรับโดโดห้องนี้ก็ไม่มีนะฮะสำหรับชิปเนี่ยไม่มีนะเออไม่เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมตีไม่โดนล่ะประชันชิดขนาดนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยมาเลยนะครับเอ๋ทีเดียวทีเดียวตายทีเดียวตายรู้สึกว่าวิ่งมากเราจะเหนื่อยนะครับเพราะว่ามันเนิบขาเราไวเนาะ,ะยืนเฉยๆก็ได้ถ้าวิ่งแล้วมันเหนื่อยก็ยืนเฉยๆก็ได้ตัวสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ยอ้ามันอยู่ไหนวะคุณผู้ชมอ๋ออยู่ไกลอยู่ไกลมาเลยปึ๊บเฮ้ย <c oughs> ข้ามหัวเฉย <Gerilim> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออก็ <_ Soviet> อง่ายครับผมห้องนี้ไม่มีอะไรยากเนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งแมวกล่องเทกลักกันนะครับก็น่าจะประมาณตรงนี้นะครับนี่นะฮะสำหรับเอ่อตรงนี้นะครับก็ใครมีปีกปีกแมลงปอเนี่ยก็ใช้กันด้วยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะอ่านะครับผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะครับอ่ะแต่สําหรับใครไม่มีปีกแมลงปอก็ลองใช้วิธีผมดูได้นะครับ แต่ก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งนะอืมก็เซฟไปก่อนนะครับผมเซฟเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมากระโดดก็ได้นะครับนี่ตรงนี้ผมได้เป็นเทคสลิปปิ้งพอร์ตนะครับใครอยากได้ที่นอนเทคก็ตรงนี้เลยนะนี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับอืมผมจะพยายามไม่ใช้ปีกนะเพราะว่าผมก็คอนโทรลปีกยากเหมือนกันอนะส่วนมากผมกระโดดเองผมมั่นใจกว่าแต่บางทีก็เราก็กลัวกระโดดเลยไงเออมา แต่ต้องบอกว่ามันเสี่ยงนะครับการกระโดดเองเนี่ยนะฮะแต่ว่าผมถนัดแบบนี้เนาะโอเคเออแล้วก็นะครับสำหรับจุดต่างๆที่มันไม่สําคัญผมจะขอข้ามไปเลยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทางนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ทางนี้ดิทางไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เปล่าวะอ,อนี่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเอากุญแจกันนะสัตว์ในดันตอนนี้ผมเห็นเป็นลิทโทซอรัสนะครับ มันเลยนะฮะเราก็จะต้องข้ามอุโมงค์ฉึกฉากไปนะครับซึ่งเราจะต้องผ่านไปผ่านมาอยู่หลายครั้งเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตรงนี้ใครไม่มั่นใจก็ค่อยๆนะครับผมอ่าผมจะร้อยขวานไปแล้วก็แทงลงมาแล้วก็ขวานไปอีกทีนึงนะครับแล้วก็จะวิ่งยาวยามาประมาณตรงนี้นะครับนี่มาหยุดประมาณช่องตรงนี้นะครับนี่นนะฮะผู้ชมสังเกตว่ามันจะไม่โดนอะไรนะตรงนี้นะอ่านี่นะครับผมอ่แล้วก็ใช้วิธีเดิมครับ รอจังหวะด,ดีๆนะครับแทงมาแล้วก็ขวานไปอีกทีหนึ่งแล้วก็วิ่งนะครับผมก็ใช้เป็นการแตะๆก็ได้นะครับผมแตะๆที่หน้าจอมจะทาให้วิ่งช้านะบางทีเราวิ่งไวเกินเนี่ยอาจจะโดนขวานหรืออาจจะโดนในส่วนของหนามได้นะครับโอเคจึกไปนะครับผมก็จะมาหยุดตรงนี้นะครับแทงลงมาแล้วก็ผมจะไปเลยนะครับสําหรับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องลิงนะเออมีทั้งลิงเล็กลิงใหญ่นะครับผมเออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวก็อขอกินแครอทก่อนละกันตรงนี้ผมจะติดเป็นยากันสลบไปด้วยนะครับนี่นะครับไปเลยมานะครับผมติดยากันสลบไปด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ,อตัวเล็กมันปลาขี้นะ <c oughs> เออนี่นะผมมันมันจะมาปลาขี้นะอุย้ยกระตุกนะครับเมื่อกี้กระตุกนะเฮ้ยอไอตัวเล็กไอตัวเล็กไอตัวเล็กจะเอาวะทุกคนเฮ้ยดยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ยเล่นตัวกระโกดีกว่าเราอะเห้อือคือฟันซะเลยเออมาดิก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับอืมอุ้ยเออเอออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกระบอกเปลี่ยนกระบอกอือตายยากไายอืออือเอาดีเอาดีคุ้ยไม่โดนยัดอุ้ยบ้าเอเออเออยิงหัว เออหุยไม่ตายหยูยังโหดย,ยังโหดยังโหดมาดิมาดิาดเฮียยังโหดไอตัวเล็กมาเลยแล้วก็หูเดี๋ยวมันติดเทอร์โบปะเนี่ยเออเดี๋ยวยังไงก็มีดเลยแล้วกันนะไวจังเลยเนี่ยไอพวกนี้ไวจังเลยมีดเลยแล้วกันเนี่ยช้านักตีมาดิเออสำหรับลิงต,ตัวใหญ่นี่ไม่มีชิปนะฮะเ,ออเดี๋ยวผมดูตัวเล็กให้เนาะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับมันจะปาขี้ใช่ไหม เออเอ้ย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 ตายเลียงตัวไปดิตายเลียงตัวไปดิเอาไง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 เรียบร้อยไปนะครับผมสําหรับตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กก็ไม่มีชิปเช่นกันนะฮะทุกคนโอเคนะครับตอนนี้ผมติดค่าสรบปอยู่นะเดี๋ยวขอกินยาการสรบปก่อนแล้วก็ดื่มเลือดด้วยนะครับบอกเลยว่าเอาเรื่องในห้องนี้ <c ười> เอาเรื่องนะ <eps> คือมันวิ่งไวแล้วห้องมันแคบนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวอ่า ผมจะกลับมาใส่ชุดเทคแล้วกันนะครับเราจะได้วิ่งไวๆหน่อยนะฮะก็อย่างที่บอกนะชุดเทคเอามาทําอะไรนะครับผมผมมามาวิ่งครับ <laughs> เออใครจะว่ายังไงผมไม่รู้นะแต่ผมมามาวิ่งนะทุกคนโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องลงไปทางนี้นะครับหวังว่าจะไม่มีวอลแทบนะไปเลยนะครับไปเลยไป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 ทางหน้าจะมีจุดเติมน้าแล้วก็ตรงนี้มีห้องอะไรอยู่ด้วยอะ่ะทุกคนเอ้ห้องอะไรอะ่ะ เข้าไปเลยนะครับรู้สึกว่าจะนี่แหละกุญแจนะคุณผนะชมนี่นะครับผมชนเข้าไปเลยนี่นะครับผมกุญแจอยู่ตรงนี้นะฮะโอเคง่ายๆรู้กันนะครับผมจัดไปแล้วก็เดี๋ยวผมไปเติมน้ํานิดนึงนะคือแบบเมื่อกี้ร่างกายเราขาดน้ํานะครับจัดไปปึ๊บโอเคถึงกับคลเลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้กล่องตรงนี้ผมจะได้เป็นที่ขุดเหล็กนะฮะไม่เอาที่บ้านมีเยอะเออโอเคนนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับไป ที่ห้องโดโดกันนะครับก็คือวิ่งกลับทางนี้แหละนะฮะไม่ยากเนาะไม่ไกลด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับผมสำหรับด้านหน้านี้ก็จะเป็นห้องของโดโดแล้วนะครับคุณผู้ชมโอเคปึ๊บเปิบฮะสองห้องผ่านไปนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะเดี๋ยวผมจะใช้ ความรวดเร็วนิดหนึ่งนะข้างบนผมจะไม่เอานะครับเพราะว่าแล้วก็ห้องตะขาาผมก็ไม่ไปนะครับทุกคนเพราะว่ามันมันมีแต่กล่อง normal หนึ่งกล่องนะฮะซึ่งเราไม่ไปนะครับมันจะเปลืองนะครับเปลืองเกาะนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งลงมาทางนี้นะครับเราจะไปห้องทูดอนกันเออมาเลยอีทูดอนอทางนู้นกุญแจทางนี้น่าจะเป็นทูดอนนะครับเฮ้ยทูดอนมันต้องลงไปอีกสิเฮ้ยแล้วตรงนี้อ๋อตรงนี้มันไม่ใช่ห้องโอ้ตกใจหมดโ เราต้องลงมาทางนี้นะครับแล้วก็ทางไหนอะทางนี้นะเออนี่นีหนีด้านหน้านะครับมีกล่องนะเก็บกันหน่อยนะครับมีกล่องข้างๆเราก็จะเก็บนะแต่ว่าถ้าเกิดมันแบบมันไกลๆเราก็จะไม่ไปนะครับทุกคนอ่านี่เลยนะครับด้านหน้านี้น่าจะเป็นห้องทรูดอนนะครับผมก็จะกลับมาใส่ชุดเกราะเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามากับโดโดเล็กทองคำนะครับแล้วก็กินไปเลยนะฮะนี่ยาเขียวนะครับมานี่ครับผม ทูด,ดอนนะครับผมเขาบอกว่าห้องเนี้ยนะครับผมเป็นทูดอนนะอ่าก็จะมีมาเป็นแบบชุดๆนะครับผมติดเทอร์โบโด้วยป่ะเนี่ยเทอร์โบ,โบนะครับเป็นเทอร์โบทูดอนนะครับมาเลยก็เดี๋ยวนั่งฟันนะครับจริงๆเราเราไปนั่งที่มุมก็ได้นะเออเราไปนั่งที่มุมก็ไดนะ้เพราะว่าเอาเอาเ,เ,เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าตรงมุมเนี่ยมันจะเข้ามาหาเราแบบเนี้ยเราจะตีมง่ายนะครับไปเลยไอชลไปเล โอ้โหโอ้โหได้ยินเสียงนะครับมาละโอ้โหโคตรไวมาเลยมาเลยมาเลยก็บอกเลยว่าจอกจอกนะครับผมตัวนอนดันนี้แบบมันไม่ได้ลดเกาะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันค่อนข้างที่แบบไม่เป็นตัวอันตรายกับเราเท่าไหร่นะฮะโอเคจบไปแล้วนะครับบอกเลยว่าจอกจอกนะครับผม แล้วก็นะครับสำหรับห้องนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีกล่องนะฮะพรีเมียมน่ครับผม,มผมก็ไม่ทราบว่ากล่องไหนเหมือนกันนะคือจำไม่ได้บอกตรงๆนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวก็เราก็จะวิ่งเก็บไปเรื่อยนะครับผมนี่แหละมาก็ข้างหน้านี่อาจจะได้เติมน้ำกันด้วยนะครับทุกคนมาเลยปึ๊บๆชนเข้าไปได้อะไรเติมน้ำด้วยละกันนะครับอ่าได้ยานะครับ แล้วก็สึกออว่าจะต้องเข้าไปทางนู้นเดี๋ยวผมยังไงขอใส่ชุดเกราะเท็กแล้วกันนะครับคือมันช้าทุกคนไม่ไหวจริงออผมเป็นคนออใจร้อนนะครับเป็นวัยรุ่นใจร้อนนะทุกคน <laughs> โอเคไปเลยนะครับเอ,อ่ต้องทางนี้นะครับไม่รู้ว่าจะมีอุ๊ยอีกแล้วอุยเอออย่างเยอะเลยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยเออ อันตรายมากเลยนะครับสำหรับไออุโมงขวานฉึกฉักเนี่ยนะครับผมมาเสียบมาปึ๊บจะรอเสียบนะครับผมคือต้องบอกอย่างนี้นะฮะถ้าไม่มั่นใจก็ให้รอก่อนนะฮะใจเย็นนะครับผมเนี่ยปึ๊บถ้าผมเห็นแบบมันยังไม่มีจังหวะเนี่ยผมก็จะไม่ไปนะทุกคนนะเพื่อความชัวนะครับอ้าวโอเคพรีเมียมนะครับผมนี่นะครับผมโอ้โหไม่คุ้มเลยผมได้อะไรครับ เดี๋ยวดูก่อนนะโอ้โหได้กระเบื้องนะครับผมโอ้โหมันคุ้มตรงไหนครับเนี่ยอ่ะโอเคครับผมนี่รอมันเดิมนะครับปุ๊บเสียบมาขวานไปวิ่งครับนี่อันนี้คือวิธีของผมนะฮะอ่าใครจะทําตามก็ได้นะครับผมใครสงสัยยังไงก็เออมาถามได้นะเผื่อผมจะช่วยได้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมอธิบายไปอ่ะคุณชมจะเข้าใจเหมือนผมหรือเปล่านะเออนะผมก็ ถ้าดูคลิปแล้วเข้าใจนี่ครับผมจะทําไม่ได้ก็อาจจะลองเอาไปพลิกแพงดูเพื่อจะทาได้นะครับทุกคนโอเคไปนะี่ครับปไเปเลยไปเลยเดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นไปอีกห้องนึงนะเขาเขาบอกว่ามีกล่องพรีเมียมเหมือนกันนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่าจะทางนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็น,นี่ปะ่ะอุ้ยอันนี้อันนี้เราต้องไปข้างบนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง,ย,งยังนะครับผมเ <laughs> ออ อ๋อนี่อยู่ทางนี้โอ้โหหาตั้งนานนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปห้องอีกัวนอดนก่อนนะครับเออเพราะว่าไอเจ้าห้องอีกัวนอนเนี่ยนะครับเขามีกล่องพิมพย่อม,ม,มนะเออไข่มุกดำนะครับตรงนี้ใครอยากเก็บก็ลองมาเก็บกันดูนะฮะโอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะครับสำหรับห้องนี้เขาบอกว่าอีกัวนอโดนนะครับผมมีค่าสถานะนะครับก็คือ จะลดนะครับในส่วนของค่าอัมมือของเกราะเราเนี่ยห้นั่นเองนะฮะจัดไปจัดไปจัดไปมามาโอเคนะครับผมมันเลยนะครับก็ง่ายๆนะครับผมก็แค่ฟันนะใครอยากได้อีกวรโนโดอนเนี่ยนะครับผมไปเปลี่ยนผลไม้ให้กลายเป็นเมล็ดเนี่ยก็สามารถจับจากห้องนี้ได้นะครับเนะ่ไม่ใช่จับสิเอาชิปไปชุกปะโทษ โอเคจัดไปนะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรนะห้องนี้ก็ฟันฟันไป๋ยวมันก็ตายนะครับ <c oughs> ก็บฟันแล้วก็เดินถอยหลังนะฮะอ่า <c oughs> จะได้โดนดาเมีค์เขาน้อยที่สุดนะครับนี่นะครับผมจัดไปเฮ้ยโคต่อหน้า <c oughs> ฟันหายได้อย่างงี้ไอ้ไอ้ไอเฮ้ยเฮ้ยเอานิ้วจิ้มเฮ้ยจิ้ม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 เหรอโอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับห้องนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปเอากล่องพรีเมียมอย่างเดียวนะฮะอ่าส่วนกล่องอื่นผมจะไม่พาไปนะสำหรับเอ่อวอรแชปตรงนี้นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะก็รอมันสไลด์ช้าเท่านั้นเองนี่ฮะอ่าโอเครอนะครับผมสไลด์ช้านี่คือมันจะไม่กระแทกนะสองครั้งนะครับให้ใช้จังหวะนะนะั้นน่ะวิ่งเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับผมไปปืบปืบ บางคนเขานับเป็นนะแต่ว่าผมนับไม่เป็นนะผมก็จะใช้วิธีนี้แหละนะครับนี่ก็ <c oughs> จะประมาณนี้นะครับ <c oughs> ก็วิ่งมาเลยแล้วก็จะมาเจอนะครับอุโมงค์ฉีกฉากเหมือนเดิมนะฮะอ่าตรงนี้ก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับเราจะใช้วิธีเดิมเลยนะฮะอ่ปึ๊บขวานไปน้ําเสียบขวานมาแล้วก็วิ่งได้เลยนะครับนี่ใช้ระยะห่างประมาณ1วินะครับคุณผู้ชมอ่าปึ๊บเสียบมาปึ๊บเนี่ยนะครับผม1วิเนี่ยผมก็จะทําการวิ่งมานะอ่าโอเคแล้วก็ตรงนี้ กล่องพรีเมียมนะครับโอเคได้อะไรเอ่ยรู้สึกว่าจะได้ของดีนะตัวนี้จะเป็นยาที่เอาไวนนน้นะครับเป็นฟิโลมนนะครับที่เอาไว้ผสมพันสําหรับในส่วนของสัตว์กินเนื้อนะครับมันจะช่วยให้ฟักไข่เร็วนะครับไม่ต้องเอาไปใส่แอร์ด้วยนะเออนะครับผมการเจริญเติบโตแล้วก็ค่าอินฟินเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นนะครับผมโอเคฟืบเสียบมาฟืบเสียบมา ฟืบคือยังไม่มั่นใจก็อย่าไปนะครับผมตรงนี้ก็รอให้มั่นใจก่อนนะครับอ่ะเสียบปึ๊บขวานไปเสียบปึ๊บขวานไปอีกทีนึงโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะถ้าตรงไหนมั่นใจเราก็ไปได้นะครับถ้าตรงไหนยังไม่มั่นใจนี่ก็อย่าเสี่ยงนะครับโอเคมาเลยข้างหน้าก็เป็นวอทบนะครับผมโอ้โหมันมีหยุดหลอกด้วยนะเออไม่วิ่งไปหลอกนะฮะอันตรายนะโอเคปึ๊บปึ๊บ เปิบปิบนะปปิบปิบโอ้โหโดนทีมีแบนนะครับนี่จงังหวะนี้วิ่งเลยนะคุณผู้ชมแต่แล้วรีบวิ่งมานะครับปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวผมจะทําการไปห้องต่อไปเลยนะครับอืทางลงน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับโอเคนะครับผมตตมีกระตุกมีกระตุกเออมีกระตุกนะครับแล้วก็อา่าสำหรับ นี่นะครับผมเราจะต้องลงทางนี้นะครับแล้วก็นี่จะมีกุญแจนะครับเนี่ยถ้าชนไปแล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นห้องนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนละกันเอ็นนะครับเราจะได้เตรียมความพร้อมนะครับสาหรับห้องต่อไปนะโอเคเข้าไปเลยครับเขาบอกว่าห้องนี้แดแบเฮ้ยแอนเดวูฟนะครับผมอุ้ยอุ้ยฆ่าเจ้าหมีก่อนนะครับ เจ้าหมีเจ้าหมีเฮ้ยอุ้ยหมีสองตัวหมาสองตัวประทูเอาฟันอย่างเดียวเลยครับเมื่อกี้หยิบกระทะไม่ทันนะคือกระทะน่าจะช่วยเรื่องของเอ่อเจ้าตัวหมาได้นะครับแต่ตัวหมีนี่ไม่ได้นะเฮ้ยมากินเลือดก่อนตบหมาก่อนเลยครับเนี่ยตอนมันหอนนี่แหละนะฮะโปเออลาไปหฮ้ยหมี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 เดี๋ยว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 เ้ยหมีหมีมันตีแรงนะคุณผู้ชม มาดิมาดิมันจะแรงขนาดไหนวะเอ้ยจะแรงขนาดไหนเฮ้ยมาดิมาดิเออเออมาดิมาดิมาดิแล้วก็เดี๋ยวใส่ลูกกระสุนนีครับผมกินยาให้พร้อมนะนะสำหรับใครอยากได้ชิปหมีเนีครับผมหมีนี่คือเขาไม่สามารถเอาไปทาในเครื่องเทคชิปเบิร์นได้นะชิปเขาเนี่ยต้องเก็บในแดนเชียร์หนึ่งเดียวนะครับผมก็มาเก็บกันได้นะคุณผู้ชมนี่นี่หลับหลับหล,ลับยาวสิหัวสิครับ หัวสิครับโอ้มาเลยสำหรับห้องนี้ถ้ามีกระทะนี่ก็จะช่วยเยอะนะครับบางทีหมามันปวดเนี่ยเป็นตัวปวดนะครับผมอู้มาละเฮ้ย,นนยไม่หอนก่อนเลยไม่หอนก่อนเลยอุ้ยอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปกติมันจะต้องหอนก่อนนะเฮ้ยไม่หอนก่อนได้ยังไงไม่หอนก่อนได้ยังไงไม่หอนก็ตายไปสิเออเอ,อบ้านี่เจ็บนะเว้ย อ่ะนะครับผมสำหรับห้องนี้ก็จบไปนะฮะปิบปบแล้วก็เขามีอะไรดีไหมเนี่ยห้องเนี้ยเออคือผมสำรวจมาแล้วนะครับแต่ก็จำไม่ได้เนาะทุกกล่องนะครับผมใครจะไปจาได้โอ้โหกล่องตั้งเยอะตั้งแยะนะครับนะโอเคตรงนี้ก็จะเป็นกล่องในส่วนของไอ้นี่นะครับผมที่จะเป็นอ่ออานนะครับผมกล่องอ่านนะก็เดี๋ยววิ่งไปก่อนแล้วกันนะครับผมมีอะไรดีๆเปล่าดูกันหน่อยนะครับ ปึ๊บมเพิ่มเพก็จะเป็นบูปินโลเทคนะครับไม่ใช่โลเทคอย่างนี้โลธรรมดาโลเหล็กเออโลเทคอะไรอ่ะนี่นะครับผมแล้วก็ห้องนี้นะครับผมเออนี่ห้องต่อไปนี้รู้สึกว่าเราจะต้องใช้ยากันสลบกันด้วยนะครับแล้วก็โอ้โหอะไรเนี่ยเยอะแยะเดี๋ยวขอดับของนิดนึงนะครับอ่ะยาเราหมดฤทธิ์ยังหุ้ยยาเราหมดฤทธิ์ ύ, ลลแล้วไปเท่านี่นะครับผมมาเลยนะครับผมสําหรับห้องนี้เขาบอกว่า จังเกอร์นอตนะครับผมตะขาบนะครับผมแอนอารานิโอนะครับก็ให้เราฆ่าตะขาบก่อนนะครับสำหรับตะขาบนี่ก็อย่าไปเอาเอ่ออย่าไปเอามีดฟันมานะทุกคนเฮ้อย่าไปเอามีดฟันมานะฆนะ่าตะขาบเสร็จแล้วนะครับผมให้เรายิงเจ้าตัวแมลงแมงม,มุมเนี่ยรัวๆเลยนะฮะมันก็จะตายง่ายนิดหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ฆ่าตะขาบเนี่ยแมงมุมมันจะเกิดมาเรื่อยๆนะคุณผู้ชม ก็ต้องฆ่าตะขาบก่อนนะครับเย่ yeah. ปึ๊บจบนะครับผมเอาไม่จบไม่ให้เอาซมายิงกลางอากาศรับผมก็โดนไปนับหนึ่งเ่ฮะโอเคครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรแปลกๆนะฮะโอเคเราจะเซตตามนี้แหละนะครับผมของก็กินกันหน่อยนะครับแล้วก็สำหรับห้องนี้เขาบอกว่ามีพรีเมียมเยอะด้วยนะเออตอนนี้ผมอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปเอ้ยโอ้โหเปลี่ยนหัวไว้ให้นี่นะผมเดี๋ยวเก็บก่อนนะกล่องอะไรไม่รู้เราเก็บก่อนเลยละกันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นกล่องพรีเมียมนะครับอ่าแล้วก็มีหนึ่งกล่องนะโอ้โหดันนี้แบบแจก,กทีเหมือนกันนะเออกล่องนี้ก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับผมผมได้เป็นรูปปั้นมานะครับตรงนี้ก็เป็นพรีเมียมเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปนะครับทางด้านไหนวะลงไปทางด้านนี้นี่ครับอ่ะก่อนลงไปตรงนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะมีกล่องให้เราเก็บด้วยนะโอ,อ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดแผนที่นิดนึงนะครับอ่ะตรงนี้มีกล่องให้เราเก็บของนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผม มีะนี1กล่องตรงนี้นะครับไม่รู้ว่านเป็นกล่องอะไรเหมือนกันนะ,ะตรงนี้แจกหมวกนะครับผมหมวกครอบหัวดูดูนะครับผมซึ่งตัวเล็กๆไม่สามารถใส่ได้นะจะสามารถใส่ได้ตั้งแต่ตัวที่มีความสูงที่2.5ขึ้นไปนะครับอืม่ะตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อยนะครับว่ามันจะมีอะไรนะออโอ้โหตาลายครับผมปึ๊บเสียบจึ๊บฟึบนะครับผมก็วิ่งมา เสียบปุ๊บก็วิ่งมาเสียบจึก๊กอ่ะวิ่งไปนีครับผมปุ๊บเข้าให้นะฮะโอ้เชยนะครับผมตรงนี้จะเป็นกลองเทคที่เกี่ยวกับการสร้างบ้านนั่นเองนะครับอ่ะโอเคถึงเวลาออกกันแล้วนะครับเสี่ยงมากเลยนะเนี่ยเออเสียบมาขวานไปวิ่งครับอ่ะวิ่งอยู่ตรงนี้เสียบมา เราวิ่งเลยแล้วกันถ้างั้นคือถ้าเจอจังหวะเราก็วิ่งได้นะครับนะขอแค่ความมั่นใจนะครับว่ามันจะมันจะต้องถูกแน่ๆนะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะครับผมถ้าไหนมันเสี่ยงจริงก็อย่าเพิ่งไปทำนะครับอันตรายนะผมเดี๋ยวจะได้เล่นใหม่นะฮะโอเครู้สึกว่าผมจะต้องไปทางนี้นะครับคุณผู้ชมาทางไหนวะทางนี้หรือเปล่าอ่านี่นะครับผมเอ่อ กล่องถีก,ก็รู้สึกว่าน่าจะครบแล้วนะทั้ง2กล่องนะครับแล้วก็ห้องสุดท้ายนะครับจะเป็นห้องของเจ้าอัลูนะครับอ่าอุยโอ้โหลืมดูนะครับมีวอลแชปด้วยพระเจ้าจอดโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะฮะโอเคนะครับผมตอนนี้เราได้กลับมาแล้วนะฮะหลังจากที่เราร่วงกันไปนะครับผม อ่ารู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นบอแทบแบบกระแทก2ครั้งนะครับผม2ครั้งนะคุณผู้ชมอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามารอให้มันกระแทกก่อนนะครับผมแล้วก็เราค่อยวิ่งไปนะเออนะครับผมอันนี้ครั้งที่1นะครับอ่าครั้งที่1กระแทกไปแล้วนะฮะรอสักครู่นะครับอาจจะวิ่งไปเลยก็ได้นะจังหวะนี้แต่อันตรายนิดนึงนะครับอันนี้ครั้งที่2กระแทกแล้วเราวิ่งเลยนะครับผมโอเคสําหรับห้องสุดท้ายนี่นะครับผมนี่จะเป็นอโลนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราไม่ใส่เสื้อเอ้ยเราจะมาเปลอยตรงนี้ไม่ได้นะครับมันหนาวนะสำหรับอันโลห้องนี้ยาตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมสาหรับยาตัวเนี้ยนะครับผมไซส์ใช้นะครับผมสําหรับการสกิลลดเลือดนะครับแบบเช่นสกิลกิก้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าสกิลจากฝูงของเจ้าอันโลเนี่ยก็กันได้เหมือนกันนะฮะโอเคนะครับผมจัดไปกินไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเลยถือมีดมาเลยนะครับอ่ะ โอเคครับผมสำหรับห้องนี้ก็จะมีค่าสานะนะครับผมทาอุณหภูมิหนาวด้วยเนี่ยเออยิ่งอยู่นานยิ่งหนาวยิ่งเสียเลือดเยอะนะครับนี่สังเกตว่าผมจะไม่ติดสกิลกิก้านะเออยนะครับยืนฟันแบบชิวๆเลยนะครับผมนี่เรียบร้อยนี่ครับผมง่ายดายนะสําหรับอันลห้องนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไม่ไม่มียาตัวนี้นะครับผมเราจะติดสกิลลดเลือดนะครับซึ่งมันจะเป็นอันตรายนะครับผม อยู่นานเนี่ยเลือดลิ่งยิ่งลดเร็วนะครับผมแล้วก็บวกกับห้องที่ยิ่งอยู่นานยิ่งหนาวเนี่ยนะครับผมยิ่งทําให้เออเราตายได้ง่ายขึ้นนะครับผมนี่นะครับผมผ่านไป2ชุดผมยิงชิวๆอยู่นะครับผมโอเคมาเลยเนี่ยผมสกิลจาฝูงทาอะไรพี่ไม่ได้นะครับผมมันเนะมาเลยนะครับผมก็จะเป็นห้องง่ายๆห้องนึงไปเลยนะครับผมเพราะว่ายาตัวนี้มันช่วยได้จริงๆนะ มืไปโดนคนอื่นประเทศใดๆโอเคส่วนว่าถามว่าเขากัดแรงไหมก็ต้องแรงอยู่แล้วนะครับผมเลเวลเข้ามาถึง330ร้คนเลยทีเดียวสำหรับอันโลห้องนี้ก็มีชิปด้วยนะครับโอเคอเคุ้ยไม่ใช่สุดท้ายดิโอ้โหนี่นีน่สุดท้ายโอ้โหมาไม่เป็นไรนะครับผมมากี่ชุดก็ไหวม,มากี่ชุดก็ไหวปึ๊บเดี๋ยวดาปืนหมดก็ไม่ยากครับผมมีดเลยมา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 ดิมาดิเรียบร้อย โอเคครับผมจบกันไปแล้วนะสำหรับอโลนะครับผม,ผมก็ง่ายดายนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดรอปเนื้อกันก่อนนะครับผมแหมหัพทัมันจะค้างๆนิดนึงนะครับผมอาจจะช้าค้างๆนิดนึงนะโอเค,อเคจัดไปนะครับผมดรอปเนื้อเสร็จนะครับผมก็ทิ้งไปด้วยมีกระดงกระดูกนะครับแล้วก็หนังนะเ,เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับห้องนี้ก็จะเหลือแค่ห้องบอสนะครับผม บอสที่เราจะต้องไปเจอกันเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นบอสแมงกระพุนนะครับใครได้นำเอ่อเขาเรียกอะไรอะ่ะตีนกบนะครับผมสำหรับว่ายน้ํามาก็เอามาด้วยนะครับผมก็จะดีนะมันจะทําให้เราว่ายน้ําไวขึ้นนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้เอามาเนี่ยก็อย่างผมไม่ไดเอามาผมก็จะใส่ชุดเทกมันก็จะว่ายน้ําเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเซตนะครับผมเป็นยากันสลบเข้าไปด้วยนะครับก็คือเอ่อตัวนี้นะครับเนะเาะของก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะกินอาหารให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้าไปกันเลยเฮ้ยลืมนะครับผมเดี๋ยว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 เราลืมกดวิกฤตันเจียนนะเออแต่ไม่เป็นไรเรามากดตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่วิกฤตันเจียนโอเคนี่กดกันอย่างนี้เลยนะอ่าคอมพลีทไอ้ตันเจียนนะผมแล้วก็ยิงมาเลยนี่ยิงมันยิงไม่โดนไหมฮะอ่ะวิ่งไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้เจอนานยิงยากขึ้นนะเนี่ยเราเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวลงมาตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับนี่ลงมาตรงนี้นะฮะนะครับผมบอสก็จะมาติดอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทําการยิงไปเลยนะยิงไปเลยยิงไปเลยนี่นะครับผมเลือดก็หมื่นห้านะครับเดี๋ยวถ้าเกิดยิงหมดเนี่ยเดี๋ยวมันจะแตกตัวอีกนะครับผมก็ไม่ยากเนาะเราก็ยิงไปเรื่อยๆรพอมันแตกตัวเนี่ยนะครับผมผมจะฟันเลยนะครับเนี่ยเวลาเขาช็อตเราเราสามารถกินยาการสลบกินอาหารกินอะไรก็ได้นะ ที่เราต้องการจะกินนะครับนี่ผมจะไล่ฟันเลยนะเอา้ามาดิมาดิไหนห้าวนักไหนห้าวนักเออไหนตัวสุดท้ายมาดิเฮ้ยเ้ยไม่ต้องกลัวว่าเราจะสลบนะฮะอา่ามาไม่ต้องกลัวว่าจะสลบมาเลยเอาไปไหนละเฮ้ยไปไหนละเฮ้ยไปไหนละเฮ้ยเอาโอ้หเนี่ยผมตอนเราโดนช็อตเนี่ยเราสามารถกินยากันสลบได้นะครับ ยังไงเราก็ไม่สรบปนะเอ๋จะหนีไปไหนว่ายตามไม่ทันมามาฮ่ไอียับ้อยครับผมจบไปแล้วนะผมสำหรับบอสแม่กพุนก็ง่ายได้เลยนะฮะนี่เราก็จะได้อเลเมนเพิ่มอีก25นสคบับผมสำหรับวันนี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Sub u b s c r i b e ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ And all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop.